สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะฮะไฟฉายรุ่น ห้าห้าศูนย์หนึ่งนะฮะตราเสือครับวันนี้
โอ้ดอกไม้
นะบรรจุภัณฑ์เขาก็มาอย่างดีเลยนะฮะแพ็กเกจ นะมีถุง ห่อมาอย่างดี
ตกอีกแล้ว
นะรุ่นนี้สามารถรีไฟได้นะครับนี่เปิดตรงนี้นะครับ
กว่าจะ เอิ่มขึ้นดอกไม้ดีกว่า
นี่เป็นแสงสีขาวครับ รีได้ครับเบา
เออสนุกจังเลยขึ้นดอกไม้
นะ รีไฟได้ นะเป็น
เอ้ย
ในหนึ่งชุดจะแถม
ชั้นสองไม่ได้
สายคาดหนึ่งอันแล้วก็ที่ชาร์จหนึ่งอันนะ
เฮ้ยเสียตกเสียตกเสียตก
นี่นะ อยู่ใน ถุงใส่อย่างดี ตัวนี้จะเป็นสีขาวครับโอ้ยตัวนี้จะเป็นสีเหลือง เมื่อกี้โชว์สีขาวไปแล้ว นี่ฮะที่เปิดก็อยู่ตรงนี้นะครับเปิดดูนะครับนี่นะฮะเป็นสีเหลืองครับแสงสีเหลือง ส่องแรงมากครับ
เออเลือดเกือบลด
นะ หน้าปัดก็จะประมาณนี้นะครับ ครับนี่ ที่ชาร์จอยู่ตรงนี้
เอาขึ้นตรงไหนก็ได้เอ้า
นะ สนใจทักมาได้เลยนะครับรุ่นห้าห้าศูนย์หนึ่งนะครับ
ตรงไหนไม่ได้ โอ
ตราเสืออย่างดีเลยทีเดียว
้
นะ